สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ เตรียมต้อนรับข่าวดีที่รอคอยที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ Queen of Swords สองถ้วย Hierophant หกไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะ สี่เหรียญ เก้าดาบนะคะ สี่ถ้วย Queen of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่หนึ่งถ้วย เป็นช่วงที่ชาวราศีกัน คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ความไม่สบายใจ ความทุกข์ใจต่างๆ มันกำลังจะคลี่คลายไปนะกำลังจะหลุดพ้นไป แล้วก็จะมีความสุข มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไขนะคะ บางทีปัญหาที่มันคาราคาซัง ไม่จบไม่สิ้นสักที มันก็ถึงคราวที่จะยุติลงแล้ว เพียงแต่ว่าบางปัญหาเราก็ต้องอาศัยความอดทนนะหรือต้องปล่อยวาง เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาที่เหนือการควบคุม เราไม่สามารถจะควบคุมได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะนะการที่เราปล่อยวางหรือปล่อยผ่านเนี่ย นอกจากจะทำให้เราไม่เครียดแล้วนะคะบางทีเราอาจจะได้เจอโอกาสที่ดีจากปัญหานั้นก็ได้นะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะการที่เรามีมุมมองเชิงบวก มันก็จะส่งผลดีในการใช้ชีวิตด้วย แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะมีความเก่ง มีความเข้มแข็งหรือกล้าหาญมากขึ้นนะคะ อะไรที่คุณเคยรู้สึกกลัวในอดีตนะคุณก็จะไม่กลัวอีกต่อไป มีความกล้าที่จะตัดสินใจหรือชัดเจนกับสิ่งที่ทำมากยิ่งขึ้น อาจจะด้วยในช่วงที่ผ่านมาความกลัวความโลเลไม่แน่ใจ มันก็ทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะ คุณไม่อยากจะพลาดอีกแล้ว ก็เลยอยากจะชัดเจนนะกับสิ่งที่ทำมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีการลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อเติมเต็มความฝัน เติมเต็มความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆ ทำงานที่ใหม่ อาจจะเริ่มต้นทำงานโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ถ้าคุณทำสำเร็จเนี่ยก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียง แล้วก็ความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่ทำงานพร้อมมอบโอกาสนะคะ ให้ความสนับสนุนที่ดีมากๆ เวลาที่เราเสนองานอะไรไป มักจะมีคนเห็นด้วย แล้วก็ support คุณอย่างเต็มที่ รวมถึงมีคนรอบข้างนะคะ อาจจะหมายถึง คนรักคนในครอบครัวนะที่คอย support ให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะสุขจะทุกข์ก็มักจะมีคนคอยให้กำลังใจนะคะ คอยที่จะ อยู่เคียงข้างคุณตลอดไปด้วยนะ ก็ใครก็ตามที่ดีกับเราก็จงรักษาคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะ ทำความดีตอบแทนกลับไปนะ ยิ่งถ้าเป็น พ่อแม่ของเรานะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ เราก็ต้องมีความกตัญญูนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน บุญกตัญญูนั่นแหละมันยิ่งใหญ่มากๆ มันจะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แม้ว่าชีวิตตกต่ำก็จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วย มาฉุดรั้งทำให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ หรืออาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมานั่นเองนะคะนะถ้าคุณกระทำความดีมาโดยตลอด ผลบุญก็จะช่วยหนุนดวงทำให้คุณมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ซึ่งผลบุญนั่นแหละที่มันจะเหมือนเป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ดีด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นการได้ทำบุญใหญ่นะคะบางคนอย่างเช่นอาจจะไปทำบุญสร้างโบสถ์นะคะบูรณะวัดต่างๆ วัดที่อาจจะกำลังขาดทุนทรัพย์ต่างๆ เหมือนเราไปร่วมทำบุญด้วย หรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นเรื่องของการบวชเพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดาก็ได้ เป็นการได้สร้างบุญ สร้างความเป็นกุศลนะให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้น ก็จะยิ่งหนุนดวงนะให้มีแต่ความเจริญรุ่งโรจน์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับชัยชนะจากการแข่งขัน สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนาน มันก็กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ความสำเร็จที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากความใจสู้ของคุณนั่นเองนะ แข่งขันอะไรก็จะได้ชัยชนะได้เหรียญรางวัล มีชื่อเสียง มีคนยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะ พอเราทำสิ่งนี้สำเร็จแล้ว มันก็อาจจะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นการได้ challenge ในศักยภาพของเราให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่กำลังสื่อว่าแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เราก็อย่าเหลิง ยังคงต้องพัฒนาความรู้ความสามารถของเราอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดพัฒนา เพราะว่าทุกวันนี้โลกก็ก้าวไปไวมากนะ เราก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีมากมายนะคะนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำ ก็เลือกทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราถนัด มีทักษะความรู้กับสิ่งนั้น หรืออย่างน้อยๆก็อาจจะมีความชอบกับสิ่งนั้นก็ได้ บางคนอาจจะกำลังวางแผนเพื่อลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง ที่มันจะสร้างกำไรในอนาคตนะคะ ซึ่งการลงทุนกับสิ่งใดนั้น ก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดี อย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว เพราะเดี๋ยวมันอาจจะกระทบกับสภาพคล่องทางการเงินของเรา เราทำแบบอ่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆเติบโต มันก็จะสร้างความมั่นคงได้ดีกว่า เนี่ยมีไพ่สี่เหรียญนะคะ คือดวงการเงินน่ะค่อนข้างดีแหละ หาเงินได้มากขึ้น เพียงแต่ว่าเราก็ต้องบริหารเงินให้เป็นด้วย ถ้าเราบริหารเงินผิดพลาด ชีวิตก็อาจจะพังได้นะคะ นะ ก่อนที่จะทำสิ่งใด จะจ่ายเงินไปกับอะไรก็ตาม อาจจะต้องคิดเยอะ แล้วก็วางแผนให้รอบคอบนะ เพื่อ save ผลประโยชน์ของเรา save เงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือในบางครั้งเราอาจจะไปเจอคำพูดที่ไม่ไม่ถูกหูเราสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับคำพูดดูถูกดูแคลน ซึ่งเราอย่าเก็บเอามาใส่ใจ เพราะมันอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจได้ อะไรที่มันเป็นพลังงานลบ เราก็พยายามสลัดมันทิ้งไป แล้วก็ มุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่เราทำกับเป้าหมายของเราจะดีกว่านะคะ เราก็ต้อง no สน no care บ้าง จะไปคิดเยอะกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น มันเสียพลังงานชีวิตเปล่าๆนะคะ ถ้าเราจะคิดเยอะ ถ้าเราจะเครียดนะ ไปเครียดกับสิ่งที่มันจะสร้างเงิน สร้างความสำเร็จให้กับเราดีกว่า อย่าไปเครียดกับสิ่งที่มันไร้ค่านะคะ มันเสียเวลาเปล่าๆนะ เราก็มามุ่งมั่นกับการใช้ชีวิตให้มีความสุขกับการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรานะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีสติกับเรื่องของความรักด้วย ก็จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบอยู่เรื่อยๆ แต่อาจจะมีคนที่อาจจะไม่ได้รักจริงหวังแต่งคนเจ้าชู้ หรืออาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพที่ปะปนกันมา ยิ่งถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์นะ พวกแอปหาคู่ต่างๆ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ บางทีตัวจริงกับรูปโปรไฟล์เนี่ยนะคนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องอพยายามสแกนคนให้ดี อย่าใจร้อนที่จะเลือกใครนะ ถ้าเราไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งเลือกนะคะ เลือกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลย บางทีการได้พูดคุย การได้เรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันนั่นแหละ มันจะทำให้เราได้รู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่ คือคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ระยะเวลานั่นแหละที่จะช่วยคัดสรรนะคะ คนที่ไม่ใช่ออกไปนะ ก็จะเหลือคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น ถ้าเรามีสติกับเรื่องของความรักนะ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ดี คนที่เหมาะสมกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะ อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดที่อาจจะมีเผลอพูดไม่ดีใส่กันนะ ถ้าพูดไม่ดีมันก็อาจจะสร้างรอยร้าวนะ สร้างความบาดหมางให้มันเกิดขึ้นได้ ก็พยายามคิดกลั่นกรองก่อนที่จะพูดอะไรออกไป เพื่อถนอมน้ำจิตน้ำใจกันด้วยนะคะนะจงทำดีต่อกันไว้นะในยามที่รักกันนะสร้างโมเมนต์ที่ดีต่อกันก็จะเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีปัญหาอะไรที่มันไม่เข้าใจกันรีบเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะเดี๋ยวอาจจะทำให้มันกลายเป็นปัญหาบานปลายนะต่างคนต่างคิดเยอะนะจนกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ ก็ต้องรีบหันหน้าเคลียร์กันให้จบเลย ถ้าจะให้ดีก็เคลียร์กันภายในวันเดียวกันนั่นแหละนะคะ อย่าให้ข้ามคืน เพราะเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตเกินกว่าที่จะแก้ไขได้นะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับคนมีคู่ แต่ถ้าคู่ของคุณไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเลย รักกันดี ช่วยเหลือกันดี ก็ถือว่าเป็นคู่รักที่โชคดีมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะ ก็ขอให้รักกันยืนยาวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นราศีที่คุณ กำลังจะได้เติมเต็มความสุขนะคะ ได้เติมเต็มความฝันนะคุณจะมีความแข็งแกร่ง กล้าหาญกล้าคิดกล้าตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้ค้นเจอพรสวรรค์ใหม่ๆของคุณก็ได้นะคะ อาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งสิ่งใหม่นั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ บางคนอาจจะไปได้ดีกับสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งนั้นนะถ้าเราใส่ใจนิดนึง มันอาจจะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็ได้ แล้วก็ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีไว้นะคะ เป็นดวงชะตาที่ยิ่งทำดี ยิ่งทำบุญ ชีวิตมันก็มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความเจริญก้าวหน้า แล้วก็บวกกับความขยันหมั่นเพียร ความไม่ยอมแพ้ มันก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสำเร็จมากมาย แล้วก็ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต เราก็พยายามตัดมันทิ้งไป สิ่งไหนที่ อพอเรายึดติดแล้วมีแล้วมันทำให้เราทุกข์ มันทำให้เรากังวลใจ เราก็ต้องละทิ้งจากสิ่งนั้นนะเพื่อเปิดทางที่จะทำให้มีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เข้ามาแทนที่นะคะ ตรงไหนที่เราอยู่แล้วมันมีความทุกข์ก็ต้องเอาตัวเองออกมา ไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับเรา ไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรามีความสำคัญนะที่ที่เรามีความสุขนะคะ บางทีการที่เราจะสุขจะทุกข์มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเป็นหลักเลยนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ